กล่องนี้ก็เป็นไพลิน เก่า สีออกไปทางยี่หร่านะครับออกสีขุ่นๆสีทั้ง น้ำเงิน เข้มแล้วก็น้ำเงิน ผสมขาว ผิวสวยนะครับพอกิ้งขึ้นมาจะสะท้อนแสงผสม เป็น นมเย็นเขียว ไม่ใช่นมเย็นแดงนะครับ เป็นสีนมเย็น ขุ่นๆนะครับ ใส่แหวนเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยจะออกเป็นเหลือบสะท้อน รับกับแสงไฟนะครับวูบวาบวูบวาบเป็นเหลือบ ยิ่งผสมกับ พลอยใบไทยขาวล้อมกับเพชรขาวแล้ว ก็จะยิ่งสวยมากนะครับ สนใจก็โทรคุยได้ที่ร้านเจเจมจันหรือร้านเจนาเชย โทรศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ห้าหกศูนย์หนึ่ง หรือจะมาเป็นคณะมาชม มาเลือกที่ร้านก็ได้นะครับยินดีต้อนรับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ห้าหกศูนย์หนึ่งนะครับ